สวัสดียามเช้านะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับเราก็ได้ มาถึงที่ซาราเยโวแห่งนี้นะครับ แล้วก็กินอาหารเย็นนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวบาร์อีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าพักผ่อนนะครับ ได้เวลานอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่กรุงซาราเยโวนะครับ ซึ่งเป็น เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะครับของประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับแน่นอนครับเรามาพักอยู่ที่นี่ฮะ City Center นะครับของ กรุงซาราเยโวแล้วเดี๋ยวเราก็จะเที่ยวชมนะครับ เดินรอบๆตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างครับ ที่ซาราเยโวนะครับก็เป็นที่ที่ขึ้นชื่อว่ามีทั้ง mosque นะครับแล้วก็มีทั้งโบสถ์นะครับปะปนกันอยู่ในเมืองเดียวนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็คือเป็นหอคอยนะครับที่มีหอนาฬิกาด้วยจริง ๆ แล้ว นาฬิกานี้ไม่ได้ตรงนะครับเขาบอกเป็นเวลาที่ ทุกคนต้องมา pray นะครับ ซึ่งเขาต้องละหมาดทุกวันนั่นเองนะครับนาฬิกานี้มันจะค้างอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เขาละหมาดนะครับ เดี๋ยวลองเดินชมต่อครับ และนี่ก็เป็น mosque ที่ ใหญ่ที่สุดนะครับของซาราเยโวนะครับ mosque ในซาราเยโวเนี่ยสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15-16 เป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็ถือว่าเก่าแก่นะครับ หลายร้อยปีครับ ก็มีซิมการ์ดแล้วนะครับ ซื้อจากร้านเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 2 เหรียญกว่าๆนะครับ ก็ตีซะแบบ ไม่เกิน100 บาทนะครับ เราก็ได้ซิมการ์ดที่มีทั้งหมดเนี่ย15 จิกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ work ไหมนะครับ ที่นี่นะครับเป็นซิมที่ซื้อแล้วใส่เลยครับ นี่ก็เป็น shop เก่าแก่นะครับ ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 16 นะครับ นี่นะฮะชื่อนี้นะครับ เบคิสถานนะฮะเบซิสถานนะครับ ซึ่งที่นี่นะฮะก็จะมีร้านขายของต่างๆ อยู่ข้างในนะครับ ชมความเก่าแก่เราจะเห็นถึงหินนะฮะที่เขาเอามาสร้างนี่นะครับ เก่าแก่มากๆครับ นี่นะครับผมก็เดินอยู่ที่บัตตาเชสนะครับ Road นะครับตรงนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น main street นะครับของซาราเยโวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ city center ของซาราเยโวเลยนะครับ นะฮะลองชมนะครับสวยงามนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับก็เป็นถนนเส้นหลักนะฮะที่เขาใช้สัญจรแล้วก็ตรงนี้ยังเป็นพวก shopping center ด้วยครับนี่ก็เป็น museum นะครับ เราจะเห็นสิ่งก่อสร้างเก่าๆสวยงามมากเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ลองจินตนาการว่าในอดีตเนี่ยนะครับ สัก 200-300 ปีก่อนเนี่ยนะฮะก็จะมีร้านเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะขาย ของที่เขาผลิตขึ้นมาเองนะครับ พวกเครื่องทองเหลืองต่างๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเรามองดูเผินๆเนี่ยจะคล้ายๆกับแถวในอาหรับที่เราไปมานะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็นับถือศาสนาอิสลามกันเยอะนั่นเองครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ แดดยังไม่จัดตอนเช้านะครับ ลมก็พอมีสบายๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น mosque นะครับที่มีชื่อเสียงของเขานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกเกม 1984 right 1984 นะฮะ แล้วก็นี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองอีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ใจกลางเมืองนะครับซาราเยโวนะครับประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับที่เห็นตรงนี้นะครับคือเซบิ Fountain นะครับนี่นะครับจริงๆแล้วมันคือน้ำพุนะครับซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยออตโตมันนะครับเมื่อก่อนเนี้ยจะมีแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับมีหลายที่ในเมืองอื่นด้วยนะครับแต่ที่นี่เนี่ยก็จะเหลือที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับที่นี่เขาสร้างมาเพื่ออะไรก็คือเพื่อที่จะล้างมือนะครับชำระล้างร่างกายก่อนที่จะทำละหมาดนั่นเองดังนั้นจะเห็นน้ำพุแบบนี้เต็มไปหมดนะครับและตอนนี้นะครับผมก็มีนี่ฮะเสื้อนะครับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับซื้อมาเรียบร้อยนะครับเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยผมก็จะชอบที่จะใส่เสื้อของประเทศนั้นนะครับแล้วก็ได้เก็บเป็นที่ระลึกด้วยครับเนี่ยเสื้อสวยมากเลยครับลองชมบรรยากาศรอบๆนะตอนนี้นะครับ นี่ฮะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะครับ ที่ซาราเยโวครับประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาครับ ผ่านไปก็คือรถ tram นะครับ รถ tram เนี่ยของที่นี่นะครับถือว่าเก่าแก่มากนะครับคร่าวๆคือในราว ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 นะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะฮะมีรถ tram ที่เป็น Public Transport เป็นที่ที่ 2 ของโลกนะครับที่แรกก็คือซานฟรานซิสโกนั่นเองครับที่นี่เป็นที่ 2 ครับเก่าแก่มากๆเลยครับ และที่เห็นด้านหลังผมนี่นะครับก็คืออาคาร City Hall นะครับของกรุงซาราเยโวนะครับนี่นะฮะสวยงามมากๆนะครับอาคารนี้เป็นอาคารเก่าแก่นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1891 นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับถูกสร้างในสมัยนั้นก็คือสร้างโดยออสเตรียกับฮังการีซึ่งปกครองบริเวณแถบนี้อยู่นะครับเป็นอาคารที่สวยที่สุดในซาราเยโวนะครับแล้วก็เก่าแก่มากด้วยนะครับนี่ครับชมความสวยงามนะครับถ้าใครได้มาที่นี่ก็ต้องมาชมเลยฮะที่นี่ฮะ นี่ครับสวยงามมากครับ หลังนี้นะครับก็มีความสำคัญอีกเช่นกันนะครับ เป็นบ้านโบราณนะครับในยุคที่เขากำลังจะสร้าง City Hall เนี่ยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ นะฮะเคยอยู่ที่บริเวณพื้นที่ของ City Hall แห่งนี้นะครับ แต่พอเขาจะมาสร้าง City Hall ปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยเจ้าของบ้านนี้ก็บอกว่าขอให้ย้ายบ้านเขามาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เขาก็ทำการย้ายให้นะครับ ตั้งแต่ปี 1891 นะครับ ในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันร้านนี้ ที่นี่ก็กลายเป็นร้านอาหารเรียบร้อยเนี่ยนะฮะสวยงามนะครับ เก่าแก่นะครับ ด้านหลังผมนี้ครับก็คือ Latin Bridge นะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับที่นี่เคยมีชาวโรมันนะครับอาศัยอยู่ดังนั้นเนี่ยก็เลยชื่อว่า Latin Bridge นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือชื่อว่า Prince Bridge นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนที่ลอบปลงพระชนม์ของ Prince นะครับแล้วเขาวิ่งข้ามสะพานนี้มานะครับ ก็เลยชื่อนั้นเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับของสะพานแห่งนี้นะครับ หลังจากเกิดลอบปลงพระชนม์นะครับ ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองครับที่นี่ก็มีความสำคัญนะครับที่ซาราเยโวนี่เองครับนี่ฮะข้ามแม่น้ำแห่งนี้ครับแม่น้ำที่มีความสำคัญเช่นกันของ ซาราเยโวครับ และนี่ก็คือเป็นตึกเก่าแก่นะครับ ที่สร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ที่ผนังกำแพงนะครับนี่ฮะจะเห็นเป็นรูของกระสุนปืนนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ก็มีการรบเกิดขึ้นที่นี่นะครับ คือเป็นสมัยของการรบยูโกสลาเวียนะครับ นั่นก็คือปี 1995 นี่เองนะครับ และที่นี่นะครับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่มีความสำคัญมากนะครับ ลองชมรถคันนี้นะครับนี่นะฮะรถอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะจารึกไว้นะฮะว่าจุดนี้นะครับเมื่อวันที่ 28 เดือน June ปี 1914 นะครับ คนที่ชื่อว่านี่นะฮะ Princip นี่นะครับเขาลอบปลงพระชนม์นะครับ ฟรานซ์เฟอร์ดินานด์นะครับ และภรรยานะครับ ซึ่งก็คือเป็น prince ของ ออสโตรฮังการีนนะครับในสมัยนั้นซึ่งที่นี่เนี่ยปกครองด้วยออสโตรฮังการีนนะครับ แล้วก็เขาถูกลอบปลงพระชนม์จุดนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับโฉมหน้าเขาอยู่ข้างบนนี่นะครับ คนที่ชื่อว่า Princip นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นภาพที่เขาถูกจับมานะฮะแล้วก็มาถูกตัดสินลงโทษ ในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเขาคนเดียวนะครับ เป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่ Young Generation นะครับ ที่รวมตัวกันคิดการนี้ขึ้นมา แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองครับ เมืองซาราเยโวนะครับก็เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆนะครับ ที่นี่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมนะครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยเขาก็เคย มีชาวคริสต์อาศัยอยู่ดังนั้นที่นี่ก็เลยมีทั้งโบสถ์นะครับ แล้วก็มีทั้ง mosque นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็บ้านเมืองเก่าแก่สวยงามนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ นี่คือ city center ของเขาเลยนะครับ เป็นที่ดึงดูดใจของคนให้มาเดินเที่ยวเล่นนะครับ ชมเมืองนะครับ สวยงามมากๆครับ ตอนนี้ก็ เดินชมนะครับ อันนี้เป็นถนนเก่าแก่นะครับ เป็น main road นะครับ นี่นะฮะแต่ว่าผมเอากระเป๋ามาไว้ด้านหน้า เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีพวก ฉกกระเป๋านะฮะ หรือพวกล้วงกระเป๋านั่นเองฮะ ข้าวของสิ่งของเครื่องใช้ของขายเขานะครับ ตรงนี้ถ้าดูเผินๆนะฮะก็จะคล้ายๆกับตุรกีนะฮะ นี่นะครับเพราะว่าเขาก็เป็นชาวมุสลิมถึง 90% ดังนั้นเนี่ย เครื่องประดับต่างๆของใช้อาหารนะครับเมื่อสักครู่ผมยังเห็นเหมือนกับดีไลท์นะฮะซึ่งเป็นขนมของชาวมุสลิมนะครับ ก็มีขายเยอะแยะเลยที่นี่นะฮะ นะครับโซนนี้ก็ดูเผินๆเหมือนตุรกีเลยครับ ก็คือ Roman Catholic Cathedral นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 16 นะครับ เหมือนที่บอกว่าถึงแม้ว่าที่นี่นะครับ ประเทศ บอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับที่ซาราเยโวแห่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิมนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็มีโบสถ์สวยๆให้ชมนะครับดังนั้นที่นี่ก็จะมีทั้งมัสยิดนะครับ มีทั้งโบสถ์นะฮะให้ชมนะครับ ที่นี่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เก่าแก่มากๆด้วยครับ นี่ก็เป็น shop นะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัย ศตวรรษที่ 19 นะครับ ปัจจุบันก็ กลายเป็นร้านขายของนะฮะ นี่ก็คือไฟของคบเพลิงโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่นี่นะครับในปี 1984 นะฮะยังคงจุดติดอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเขามาจุดไว้ที่นี่นะครับ ด้านหลังนี้ก็คือเป็น สถานที่รำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับนี่นะฮะ นะครับก็เป็นเครื่องดนตรีนะครับพื้นเมืองของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ adopt มาจากทางตุรกีนะครับ เพราะว่าเครื่องดนตรีพวกนี้ก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ แต่ที่นี่เขาก็นำมาใช้เป็นเครื่องดนตรี เฉพาะถิ่นของเขาเหมือนกันนะครับ ก็ฟังดูคล้ายๆเสียงกีตาร์คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ผมนี่นะครับก็คือ mosque ที่ชื่อว่ากาซีฮัสเลบเบกนะครับที่นี่นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 16 นะครับนี่ฮะเก่าแก่มากๆเลยนะครับ สร้างขึ้นแบบ ลักษณะของโครงสร้างแบบออตโตมันนะครับ ซึ่งเป็น mosque ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับก็เป็น mosque ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในคาบสมุทรบอลข่าน และยังเป็น mosque หลักของชาวมุสลิมนะครับในประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาด้วยครับ และตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับนี่ครับผมใส่เสื้อเนี่ยฮะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาแล้วก็เดินเที่ยวชมนะครับใน city center นะครับของ ซาราเยโวนะครับเต็มอิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ได้เนี่ยฮะพักดื่มกาแฟฮะ สดชื่นมากๆเลยครับ แล้วก็นี่ฮะผมไปซื้อนี่มาครับ โคคาโคล่า ลิมัมนะครับ ซึ่งเมืองไทยไม่มีไม่รู้อะไรนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ sugar free ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จขั้นตอนนี้ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวนะครับ เดินทางต่อไปที่เมืองมอนสตาครับ เดี๋ยวตามไปด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ